สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คนเขาหมั่นไส้อะไรในตัวคุณมากที่สุด ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร เหมือนจะได้4ตัวหรือเปล่า4ตัวจริงๆด้วย มีตัว I ตัว L ตัว C ตัว D นะคะ ตัวอักษรนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ คนเขาหมั่นไส้อะไรในตัวคุณมากที่สุด โอ้ว้าว The Fool นะคะ ขึ้นใบแรกเลย พลังงานสดใสสดใส มีใครเกิดวันอาทิตย์ไหม อาจจะเป็น confirmation Nine of Fire Temperance นะคะ พลังงานใจดีใจดี หนักแน่นใจดี Seven of Air นะคะ โอเค เหมือนมีฟีลโดนกลั่นแกล้งเล็กน้อย Ace of Fire สวยจังเลย เรื่องที่เขาหมั่นไส้เนาะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนได้รับโอกาสดีๆในชีวิตน่ะ เยอะมาก มากมาย ท่วมท้น หรือว่าได้อะไรที่แบบคนอื่นเขาอยากได้อะค่ะ สอบชิงทุนได้ ได้เรียนโรงเรียนดีๆ อยู่กับ เขาเรียกอะไร มี ฐานะทางบ้านประมาณนึง มีคนสนับสนุน อันนี้คือในแง่ที่เขามองนะ กับในแง่ความจริงอีกอันหนึ่ง เหมือนชีวิตคุณดูมีพร้อม ดูมีทุกสิ่งทุกอย่าง ดูง่ายดาย ดูฟีลลิ่งเหมือนแบบ องค์หญิงน้อยๆเนาะ ถ้าเป็นอีก gender หนึ่งหรือว่าเป็น gender อื่นขออภัยนะคะ ขออนุญาตใช้อันนี้เนาะ มันเหมือนกับชีวิตคุณอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แต่มันเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ที่ เขาคิดไปเองนะ <laughs> ที่ใช้คำพูดนี้เพราะว่า ถามว่าจริงไหมที่คุณมีโอกาสในชีวิต ก็จริงแต่มันจริงครึ่งเดียว เพราะว่าส่วนหนึ่งนะมันเป็นโชคชะตา แต่ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งมันเป็นแบบ มันเป็นภาคบังคับอะ เช่นถ้า คุณบังเอิญเป็นเด็ก จะบอกว่าบังเอิญเป็นเด็กเรียนเก่ง บางคนก็อาจจะมีทั้งพรสวรรค์แล้วก็มีทั้งพรแสวงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ มีความเก่งในเรื่องของการเรียนเป็นเด็กเรียนดีก็ได้ แต่มัน มาพร้อมกับความรับผิดชอบนะ มันมาพร้อมกับ ความพยายามอะมันไม่ได้มาง่ายขนาดนั้นน่ะ มันผ่านกระบวนการอะไรบางอย่าง มาอย่างเยอะแยะมากมายและท่วมท้นเลยนะคะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้มาในชีวิตอะเหมือนคุณต้องแลกอะไรไปสักอย่าง ถ้าเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะคะ คนอาจจะมองว่าแบบโอ้โห คงจะแบบเกิดมาสมองดีเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย พูดครั้งเดียวก็จำหรือว่าทำได้ทำข้อสอบได้อะไรเงี้ย คนอาจจะแบบหมั่นไส้คุณเวลาถามว่าแบบทำข้อสอบได้หรือเปล่า แต่คุณบอกไม่ได้เงี้ย แต่แบบคะแนนท็อปตลอดอะไรเงี้ย แต่หารู้ไหมว่าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้มา3เดือนแล้ว อ่านไปร้องไห้ไปด้วยอะไรทำนองนี้ คือภาพข้างหลังม่านอะหรือว่า เขาเรียกอะไร behind the scene อะอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังอะแล้วคนไม่เห็นอะ มันเหมือนกับ มันผ่านความ มานะวิริยะอุตสาหะเยอะนะคะ กว่าจะเดินมาถึงตรงเนี้ย ผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะ ทำมาเยอะนะคะ แล้วก็บางทีบางครั้งอะไอโอกาสที่คนอื่นคิดว่าคุณได้มาง่ายนักหนา หรือว่าเหมือนมีใครมาเอามายัดใส่มือหรือป้อนใส่ปากอะมันไม่ใช่เลย หลายๆครั้งคือแบบ มันมีฟีลลิ่งเหมือนแบบแทบจะคุกเข่าร้องขอชีวิตด้วยซ้ำอะ มันอาจจะมีหลายๆครั้งที่แบบเหนื่อยมากๆทุกข์มากๆอะโดยที่มันไม่ได้มีใครเห็น คุณตรงนั้นเนาะเห็นในภาพที่แบบคุณยิ้มแล้วก็แบบ รับความสำเร็จมาแล้วอะเช่นตัวอย่างของเรียนใช่ป่ะ คือกว่าจะผ่านสอบได้ A สักตัวคือแบบ อ่านจนอ้วกแล้วอะอ่านจนเป็นไมเกรนแล้วนะคะอ่านจน ไม่ได้อยากอ่านอะแต่ที่ต้องทำอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนรู้ว่าฐานะทางบ้านมันไม่ได้ดีเหมือนที่คนอื่นคิดอะเหมือนมันเป็นภาคบังคับที่คุณทำปูพื้นฐานมาให้ตัวเองเพื่อที่จะว่าสมมติว่า ถ้าทางบ้านเฟลขึ้นมา คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนดีเพื่อที่จะได้ทุนอะไรสักอย่างเพื่อที่จะสามารถแบบไปต่อได้หรือว่า มีโอกาสได้เรียนต่อมีโอกาส ได้ไปอ่ะเหมือนเป็นคนที่พยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองอ่ะ อาจจะเรื่องจริงจริงๆอาจจะแบบไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองจะมีสิทธิ์ได้โอกาสไหมในชีวิตอ่ะฉะนั้นทำอะไรได้ต้องทำ คือทำมันทุกอย่างเลย ทำเพื่อที่จะให้มันมีตัวเลือกเยอะๆอ่ะเพราะไม่รู้ว่ามีสิทธิ์เลือกไหมเลือกได้หรือเปล่าเลือกแล้วจะเป็นอย่างที่คิดไหมนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนาะอันนี้มันก็คล้ายๆกับเข้าตาจนอะพอเข้าตาจนหรือหลังพิงฟ้าอะไรก็ทำหมดนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งแต่ไม่ได้บอกใครเนาะเวลาที่ตัวคุณเองมีปัญหาคนก็เลยไม่รู้ว่ามีคนก็เลยนึกว่าแบบ ยายคนนี้นี่ได้หมดเลยเนาะคิดนึกฝันอยากทำอะไรแต่มันไม่รู้ว่ามันเบื้องหลังมันใช้พลังงานทุ่มเทขนาดไหนนะคะ ไม่รู้ว่าคุณผ่านคุณเจออะไรมาบ้างหรือมันต้องแลกกับอะไรบ้างในการที่จะได้อะไรสักอย่างในชีวิตเนาะ หรือบางทีแบบ รู้สึกเหมือนเจ้านายใจดีกับคุณจังเลยอ่ะ อันนี้ก็ผ่านการ เหมือนเทสงานอย่างตรากตรำจนถึงที่สุดแล้วเหมือนกันเนาะคือแบบต้องเจอคนที่เคี่ยวที่สุดแล้วต้องเจองานที่ยากที่สุดแล้วต้องเจอกับลูกค้าที่แบบสุดแสนจะทรมานหัวใจหรือว่าเป็นการรับมือที่ยิ่งยวดอะ มันผ่านกระบวนการกรองมาไม่รู้กี่ชั้นไม่รู้กี่ขั้นไม่รู้กี่ตอนกว่าจะมาถึงวันที่คุณได้รับนู่นได้รับนี่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนที่ดีนะคะหรือแม้กระทั่งหน้าที่การงานจนวันเนี้ย สมมุติว่าถ้าเป็นสาย ทำงานสายโซเชียลก็ได้เนาะเป็นแม่ค้า ขึ้นไลฟ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยกว่าคุณจะมียอดที่ขายปังขนาดเนี้ยใครจะรู้ว่า ย้อนไปปีที่แล้วอะขายไม่ได้สักบ้านเลย ขายไลฟ์ขึ้นไลฟ์ 5-6 ชั่วโมงมีคนดู2คนขายออกแค่บ้านเดียวอะไรอย่างเงี้ย กินน้ำตาแทนน้ำไปแล้วใครจะรู้เนาะมารู้อีกทีมาหันมาเห็นคุณอีกทีก็คุณประสบความสำเร็จแล้วหรือมีนู่นมีนั่นมีนี่แล้วแต่เขาไม่รู้หรอกว่ามันต้องแลกกับอะไรมาบ้าง ความที่คุณสู้ชีวิตอะค่ะแต่มันเป็นการสู้หลังม่านอะ สู้โดยที่ไม่มีใครเห็นบางทีบางครั้งเหมือนสู้คนเดียวด้วยนะเหมือนแบบ ก็ไม่มีอะแล้วก็ไม่ได้รอด้วยเนาะไม่ได้รอให้ใครมา support ไม่ได้รอให้ใครมาช่วยเหลือไม่ได้รอให้ฟ้าประทานอะไรมาเลยก็ไม่รู้จะรอทำไมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรอได้หรือเปล่าด้วยท้องหิวแล้วนะคะมีคนข้างหลังรออยู่หรือว่า มันอย่างน้อยที่สุดก็ต้องทำเพื่อตัวเองอะยังถ้าไม่มีใครที่จะต้องทำเพื่อเนาะก็ทำเพื่อตัวเองอะมันก็ต้องทำ นะ ไม่ว่าโชคชะตาจะโยนอะไรใส่มาที่คุณนะคะมันต้องไหวอะจะมาบอกไม่ไหวมันก็ไม่ได้อะมันไม่ได้มีช้อยให้แบบว่าถ้าเลือกไม่ได้แล้วไปทางอื่นได้ไหมคะบางทีมันไม่มีอะค่ะ มันก็ต้องไป ไม่ไหวก็ต้องไม่ไหว move on ไม่ได้ก็ต้อง move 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 แบบเดินไม่ได้ก็ต้องคลานไปก่อนเนาะกระดึบกระดึบไป เดี๋ยวมันก็ถึงเองก็สร้างกำลังใจให้กับตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่แอบทำอยู่หลังบ้านคนมารู้อีกทีหนึ่งอ้าวมีบ้านมีรถมีชื่อเสียงเรียนจบสถานที่ดีๆหรือว่า สำหรับใครบางคนอ่ะกว่าที่จะเดินทางมาจนถึงความฝันขนาดนี้ บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตไม่ใช่แค่10ปีบางคนหลัก20ปีอัพ กว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเรียนได้กลับมาทำสิ่งที่ตัวเองรักเนาะหรือว่าบางคนทำในสิ่งที่ตัวเองรักมาต้องนานอะแต่ว่าวันมันยังไม่ใช่วันของคุณอะแสงมันยังส่องไม่ถึงอะ ความท้อใจมากมายวันนั้นน่ะ ไม่มีใครรู้เลยเจ็บปวดอยู่คนเดียวร้องไห้อยู่คนเดียวทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียว มายิ้มกับคุณอีกทีวันที่แสงส่องถึงแล้วส่องเป็นประกายวาววับ จับตานะคะ คุณก็ สู้เต็มขั้นจริงๆสู้จนถึงที่สุดจริงๆสู้จนสมควรได้รับ รางวัลจริงๆแล้วคุณก็มักจะได้รับรางวัลที่ดีด้วยนะอาจจะเป็นเพราะว่าโดนเคี่ยวเข็นเยอะ นะคะจักรวาลเทสเยอะมากเพราะว่าแอบตั้งใจแบบอยากให้รางวัลที่ดีที่สุดกับคนคนนี้ ขอเทสเยอะๆหน่อยนะคะจำเป็นมากด้วยที่จะต้องเทสนะคะเพื่อที่จะหาคนที่แบบ สมมงที่สุดอ่ะก็เลยต้องขัดเกลาคุณเยอะที่สุดเหมือนกัน ในแง่ที่ว่าชีวิตเจอจัดโปรเยอะก็จริงนะ ในแง่ที่ว่าเหนื่อยยากลำบากมีก็จริง แต่คุณก็เหมือนแมวเก้าชีวิตอะทำท่าเหมือนจะเดี้ยง ทำท่าเหมือนจะหายใจรวยรินนะคะ มีคนมาต่อลมหายใจให้เฉยเลย มีสิ่งดีๆมาหยิบยื่นให้เฉยเลย จริงๆถ้าใครทำงานกับพลังงานเนี่ยจะไม่แปลกใจ ทุกคนจะรู้ว่าแต่ละคนน่ะมีคนที่ดูแลอยู่ หรือว่ามีจักรวาลที่ดูแลอยู่นะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณแบบ ถ้าคุณสู้นะ ในข้อแม้ว่าคุณต้องสู้นะ แล้วสู้ในความที่มันต้องมีสติปัญญากำกับด้วยนะ ถ้าสู้ทำถึงอดทนรอได้อะค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆปล่อยรางวัลมาทีละนิดทีละหน่อย เขาจะไม่ปล่อยให้คุณล้มละลายตายจากไปต่อหน้าต่อตาไม่มีทางเนาะ เขาจะไม่บีบบังคับขนาดนั้นนะคะ เขาแค่จำเป็นที่จะต้องบีบเพื่อที่จะต้องแบบเค้นแบบเพชรเม็ดงามที่สุดอะ เหมือนเป็นเพชรที่ถูกอัดใช่ไหม ถูกแรงดันอยู่ใต้ผืนโลกใช่ไหม มันถึงจะกลายเป็นเพชรที่ดีที่สุด แล้วไม่พอขึ้นมาก็จะต้องเจียระไนอีก ตอนที่เจียระไนนี่แหละเจ็บสุดๆ แต่ พอทนได้อะ พอผ่านได้อะ งดงาม งดงามไม่มีที่ติ งดงามแบบ แสงมันจะแบบ เขาเรียกอะไรอะ สะท้อนหรือว่าแสงมันจะไปกระทบสายตาหรือมันจะแบบไปดึงดูดสิ่งดีงามเข้ามาเอง แต่ก่อนที่จะไปถึงวันนั้นนะ มันต้องผ่านขั้นตอนนับครั้งไม่ถ้วน แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกเนาะ ไม่มีใครทิ้งนะคะ ไม่ถูกทิ้งไว้กลางทาง ไม่ถูกทิ้งไว้ให้อ้างว้างแน่นอน ถ้าสู้ด้วยใจ ถ้าสู้ด้วยความตั้งใจที่ดีนะ จิตบริสุทธิ์นะ ไม่มี hidden agenda ใดๆ ไม่มีความแอบแฝงใดๆ สิ่งดีๆจะตามเข้ามาหาคุณเอง คนก็จะงงอีกเหมือนกันว่า เอ้า นึกว่าจะล้มรอดอีกแล้ว หรือว่าหันมาทีว่า เฮ้ย เหมือนทำท่าจะไม่รอดหันไปที เอ้า วิ่งแซงไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ หรือบางทีแบบเขาเห็นคุณแล้วอาจจะแบบแอบหัวเราะคิกคักอยู่ นึกว่าแบบคุณตามหลังไม่มีทางเดินไปได้ไกลกว่านี้ เงยหน้ามาอีกทีอ่ะ นู่น คุณไปอยู่ข้างหน้าไกลลิบๆ ยิ่งกว่าที่เขาเคยคิดเอาไว้เนาะ มากกว่าที่เขาเคยคาดเอาไว้ เคยนึกว่า เคยสบประมาท เคย มองผิดละกัน เห็นผิดมองผิด ตีความผิดเข้าใจผิด คิดว่า ได้แค่นี้แหละ ทำได้แค่นี้แหละ หารู้ไหมว่าภายใต้ความหนืดหนืด <laughs> มันมี มันมีแรงเหวี่ยงหรือว่ามันมีโมเมนตัมที่รอจังหวะของมันอยู่เท่านั้นเองเหมือนแบบมีแสงอยู่ในตัวนี่แหละเพียงแต่รอจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็จะแบบสะท้อนกลับไปยังผู้คนที่เขาหมั่นไส้ ให้แสบตาไป <laughs> อยากเพ่งนักอยากมองนักใช่ไหม เราก็ ใช้แสงของตัวเราเนี่ยค่ะส่องสะท้อนกลับไปให้เขาเห็นให้ตาแตกไปเลย <laughs> อยากจ้องจับผิดดีนักเนาะอยากหมั่นไส้ดีนักก็ให้ดีดดิ้นกันต่อไป ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดไปเลยให้ดีดดิ้นให้สะใจไปเลยนะคะไม่ต้องดีดดิ้นน้อยๆทำให้ถึงเนาะดีดดิ้นให้หนัก ความหมั่นไส้ของคุณเป็นเหมือน ไม่ใช่ของคุณของผู้คนเหล่านั้นเป็นเหมือน ขนมเป็นเหมือนของหวานอะไรบางอย่าง ในหัวใจของคุณเนาะบางคนอาจจะรู้สึก แย่รู้สึกหงุดหงิดนะแต่เรารู้สึกว่าคุณน่าจะชินอะหรือว่าความทุกข์ในชีวิตอะมันมีมากมายเกินกว่าที่จะรู้สึกสะทกสะท้านกับ กิริยาท่าทางอะไรบางอย่างของคนบางคนอะหรือความอิจฉาริษยาความหมั่นไส้แบบเรื่องนี้จิบจอยมากสำหรับคุณเพราะชีวิตที่ผ่านมาโชคโชนกว่านี้เยอะนะคะเจ็บมามากกว่านี้เหนื่อยมามากกว่านี้ทรมานมามากกว่านี้แค่นี้คือแบบ ไม่ระคายระเคืองผิวเลยสักนิดนะ แบบมองแล้วผิวปากได้เลยแต่ก็ ไม่ได้ไปทำให้เขารู้เนาะว่า คุณไม่ได้รู้สึกอะไรเดี๋ยว เขาจะรู้ทันเดี๋ยวรอไปทำให้สะใจทีเดียวตอนที่แบบคุณ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วดีกว่ารอ หัวเราะที่หลังดังกว่าเนาะรอวันที่แบบ คุณมีความสุขที่สุดแล้วค่อย หันมามองผู้คนเหล่านั้นอีกทีว่า เขาเป็นอย่างไรสบายดีไหม <laughs> เป็นยังไงบ้าง ชีวิตที่ คอยแต่ จ้องมองนินทาเรื่องของคนอื่นเนาะ คุณก้มหน้าก้มตาทำชีวิตของคุณไปไหนต่อไหนแล้วแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวค่อยหันไปบายบายหันไปทักทายอีกทีหนึ่งในวันที่ คนเหล่านั้นไม่มีอิทธิพลกับใจของคุณอีกต่อไปคือณตอนนี้มันก็ไม่มีแต่วันที่คุณแบบครบเครื่องของตัวคุณจริงๆอะค่ะคือแบบพัฒนาตัวเองไปจนขั้นสุดอะ คุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำมันว่างเปล่ามากๆไม่ได้มี ผลกระทบอะไรสักนิด ในใจคุณไม่สามารถทำให้จิตใจที่เข้มแข็งของคุณอะ สะทกสะเทือนไปได้หรือว่า วันนั้นจริงๆที่คุณไปถึงเป้าหมายของคุณอย่างที่สุด เรารู้สึกว่าแม้แต่วันนั้นน่ะ มันจะพัฒนาไปเป็นความเมตตาด้วยซ้ำ คือแบบ พอตัวคุณได้รับทุกอย่างแล้วอะค่ะ ใจเติมเต็มแล้ว มีความสุขมากแล้วอะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเคืองใจบ้างอะ เพราะว่ามันฝันมันยังไปไม่ถึงไง มันพูดได้ไม่เต็มปาก <laughs> เนาะ พูดได้ไม่เต็มปาก จะชนะมันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จ รอจนวันที่มันเบ็ดเสร็จแล้วค่อยหันไปสบตากันอีกทีนึง แล้วค่อยหันไปดูว่า มีอะไรไหมที่เขายังไม่ชอบในตัวคุณอีก ซึ่งจะบอกว่าต่อให้คุณประสบความสำเร็จขนาดไหนนะ คนไม่ชอบมันก็จะหาเรื่องพูดเรื่องว่าอยู่ดีอะ แต่วันนั้นน่ะ จากที่ ถ้ามันยังไม่เสร็จดีมันจะกระท่อนกระแท่นนิดนึง แต่พอมันสำเร็จไปสักครึ่งนึงอะ ความมั่นใจมันจะมา ศักดิ์ศรีมันจะมาเต็มตอนที่ มันมีหลักฐานนะ โดยเฉพาะหลักฐานที่เป็นเลขที่อยู่ในบัญชีอะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ศักดิ์ศรีคุณมาครบอะ ไม่ว่าจะศักดิ์ศรีที่คุณวางไว้จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ บางคนอาจจะเป็นปริญญา เป็นความฝัน เป็นการงาน เป็นการเงิน อันไหนก็ตามแต่ที่มันเป็นเป้าหมายของคุณนะ เมื่อไหร่ที่คุณก้าวไปเกินครึ่งอะ คุณจะไม่รู้สึกโกรธใครเลย เพราะเหมือนแบบ มันยากที่สุดยิ่งกว่า เอาชนะความรู้สึกของคนที่เขาหมั่นไส้คุณนะ คือ มันต้องทำเป้าหมายที่วางไว้อะ ให้ได้มากกว่าครึ่งอะ เป้าหมายอะไรก็ตามอะ มันผ่านความพยายามเสมอ โดยเฉพาะการเริ่มต้นใหม่ การทำครึ่งแรกให้สำเร็จเนี่ย ยากสุดๆเลย แต่พอมันเหมือนไฟติดเครื่องติดแล้ว พอมันเดินได้เกินครึ่งแล้ว โอ้โห ที่เหลือมันจะเริ่มวิ่งฉุยแล้ว มันจะไปได้แล้ว มันจะไปรอด มันจะมีวิธีทาง มันจะมีหนทางให้ก้าวไป มันจะไม่ค่อย วอรี่เรื่องคำพูดคนอีกต่อไป เพราะถือว่า ยิ่งกว่าชนะสิ่งใดคือชนะใจตัวเอง คือมากกว่าลบคำสบประมาท คือเอาตัวเองนี่แหละ <laughs> พาไปสู่จุดที่ฉันอยากได้ ฉันอยากมี ฉันอยากเป็นนะ หรือมันจะเป็นความฝัน มันจะเป็น สิ่งใดก็ได้ที่แบบมันต้องผ่านการลงมือทำ ผ่านความยากลำบาก ผ่าน การพยายามอย่างหนักหน่วงอะ พอใจมันได้สักครึ่งนึงอะ อันเนี้ย เขาเรียกอะไรคว้ามงให้ตัวเองได้แล้วยังมงยังมาไม่จริงนะมงมาครึ่งหนึ่งแต่แค่ครึ่งหนึ่งก็แบบ ล้นใจนะคะความสุขมันจะมาล้นใจ ล้นใจไปเอง มันก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นได้ในสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตจริงๆอย่างที่เขาหมั่นไส้เอาไว้เลยนะคะคือเหมือนกับอันนี้ก็แปลกนะบางทีบางครั้งเราก็มีความสุขบนความหมั่นไส้ของคนอื่นน่ะ มีความสุขตรงที่ว่าดีจังเลยคุณก็ได้ไปใช้ชีวิตที่ดีที่ปรารถนาอย่างที่ตัวเองต้องการจริงๆอ่ะคือบางทีบางครั้งถ้าไม่มีใครพูดเลยมันก็เหมือนไม่มีแรงจูงใจเหมือนกันนะมันขาดแรงกดดันนิดๆต่อพอมีคนมาแบบสบประมาทใส่นิดนึงแบบเฮ้ย มันมีลูกฮึดอะเหมือนแบบมันมีคนคอยดูว่าเรากำลังทำอะไรอยู่มันแบบ มีแรงไปสู้ต่อได้มีเสียงผลักดันอยู่ข้างหลังว่าถ้าแกไม่ทำนะเดี๋ยวมันจะต้องแบบสะใจที่แบบเห็นไหมฉันบอกแล้วแกมันเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อแล้วแกก็มีชีวิตอยู่ได้แค่นั้นนะจริงๆฉันบอกแล้วไม่เชื่อฉัน <laughs> คุณก็จะรู้สึกเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่า ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกรอนะจ๊ะรอวันชม วันที่คุณจะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่สวยสดอย่างงดงามอย่างที่ คนเหล่านั้นน่ะคือบางทีคำหมั่นไส้หรือคำสบประมาทเหมือนคำอธิษฐานเลยเนาะเหมือนอธิษฐานอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นน่ะเป็นการพลิกมุมดาบที่แบบแทนที่จะเอามาปักเชื่อเฉือนหัวใจของตัวเองอะแต่เป็นการแบบ เป็นการเหมือนเอามาให้อาวุธอะเหมือนเอามาติดปีกเหมือนมาเป็นลมใต้ปีกอะทำให้คุณไปได้ไกลยิ่งกว่าเดิมนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย